สวัสดีค่ะ สาวเรณูมาแล้วค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะ สวัสดีพี่น้อง ลาบเป็ด วันนี้ วันนี้ลาบเป็ดค่ะ อันนี้ต้มขาหมู ขาหมู ลาบเป็ด เอ่อ ลิ้นฟ้า สูตรสาวเรณูค่ะ อืม แซ่บ อืม โอ้ วันนี้เมนู เมนูวันหยุดค่ะ นานมากเลยอะ เป็นปีได้ค่ะ ที่ ที่สาวเรณูไม่ได้กินลาบเป็ด เอาค่ะ เดี๋ยว อันนี้ อืม ต้มขาหมูค่ะ ขาหมู ต้มขาหมู แล้วก็นี่กับผักเลดิสค่ะ แล้วก็หอม หอมแดงบ้านเอง อันนี้ แก้เผ็ด เอ่อ สวีเดนเขาเรียกแพร่ร้อนค่ะ แต่ว่ารสชาติจะคล้ายๆฝรั่งบ้านเอง อันนี้เด้อค่ะ คล้ายๆฝรั่งบ้านเอง อันนี้ อันนี้เอาไว้ใกล้ๆก่อน <coughs> กลัวเผ็ด อันนี้เป็นผลไม้เด้อค่ะ ผลไม้ ก็มีลิ้นฟ้า มีแครอท อันนี้ อืม อืม หน่อไม้ หน่อไม้ดองอะค่ะ แต่ว่าต้มแล้วเนาะ อันนี้ก็ผักกาด ผักชี ผักชีลาว เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ ป๊าด พริกหวาน คือ คือใหญ่ <laughs> เอาค่ะ มากิน อ๋อ มี มีพริกโดด สามเม็ด ดูลูกสาว แม่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้น เอาค่ะ มากินกันเนาะ ลองชิม ลองชิมดูค่ะ อันนี้สูตร สูตรสาวเรณูเด้อนี่ นี่เด้อค่ะ ลาบเป็ดใส่ลิ้นฟ้า อืม ครับ ครับค่ะ แซ่บ อืม อืม ไปใกล้ ไปใกล้หน่อย <coughs> เมื่อวานไม่ได้ลง ลงคลิปกินค่ะ เมื่อวานลงคลิปคุยเนาะ สาวเรณูก็ไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ผสมผสานคลิปนู่นคลิปนี่ ขับรถ จริงๆด้วยค่ะ อากาศหนาวติดลบห้าม เวลาจอดห้ามใช้ เบรกมือด้วยค่ะ เบรกมือใช้เกียร์แบบเกียร์ เกียร์ เกียร์หนึ่งหรือเกียร์ถอยหลังที่เกียร์ไม่วางอะค่ะ เวลาจอดมันจะได้ไม่ถอยหลังเนาะ แฟนก็บอกประจำ ลืม ลืม ไม่ใช่เขาไม่บอกแล้วลืม ไปมาไปเครียดเขาอีก <laughs> ไปโกรธเขาอีก <laughs> อืม แค่ร้อย ซื้อ เมื่อวานนี่ที่ไปซื้อ สองกิโล ถ้าตีเป็นบ้านเองก็สองกิโลประมาณ ห้าสิบบาท ไม่รู้แพงไหม แต่เมื่อวานนี่ห้าสิบบาทค่ะ ราคาเยอะถูก <laughs> ลูกสาว อืม โอ้ย ลงคอ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย เด็ก <laughs> โอ้ย โอ้ย ลูกโคกโคก อืม ครับ อืม อืม ลูกชาย คุยกับเพื่อน อืม วันนี้สวีเดน อากาศติดลบ ไม่มีแดดค่ะ ก็เลยเปิดไฟ <laughs> อาจจะ นี่หน่อยด้วยค่ะ เพราะว่าไม่วันนี้ไม่มีแดด วันนี้ไม่มีแดดค่ะ เนี่ยอากาศเมืองนอกเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่มีแดดทุกวันเด้อเหมือนบ้านเองเด้อ อืม เริ่มเผ็ดละ บ้านเองเป็นยังไงบ้างคะ อากาศ หนาวเหมือน หนาวยังแต่ว่าแม่โทรหาแม่แม่ก็ ว่าหนาวเลยค่ะ แต่ว่าโคราชเนาะ หนาวก็ ตู่ <laughs> ตู่เมืองนอกไม่ได้หรอกมั้ง เป็นน้ำแข็ง <laughs> อืม นางเอก นางเอกค่ะนางเอก อืม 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 ค่ะ อืม อืม ทำเองแซ่บเองค่ะ แต่กว่าจะทำได้ก็ YouTube ค่ะบอก <laughs> YouTube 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 ค่ะ สาวเรสาวเรณูทำอาหารไม่ค่อยเป็นค่ะ ทำอาหารไม่ค่อยเป็น ที่ทำไรก็ ถ้าทำแบบ อาหารที่ ยากหน่อยก็ ถาม YouTube ถาม Google อุ้ยเผ็ด โอ้ย อาย โอ้ยเผ็ดไหลเนาะ <laughs> นี่ค่ะ อืม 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 พริกหวาน หวาน พริกหวานค่ะ อืม มีวันคริสต์มาสแล้ว ลูกชายเขียน กระดาษ เขียนที่ที่อยากได้อะไรมันคริสต์มาสค่ะ กระดาษยาวค่ะเนี่ย แม่เป็น <laughs> เต็มกระดาษเลย <laughs> เคยดู พริกโดดค่ะ อืม ปาด อ๋อพริกโดด <laughs> อืม เป็นคนชอบลิ้นฟ้า อืม ชอบพัก นี่ค่ะ โอ๊ย อืม อืมเผ็ด เผ็ดค่ะเผ็ดว้าว แต่แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ โอ้ลองทำดูเด้อค่ะนี่ ลาบเป็ดใส่เอ่อ อะไร ลาบเป็ดใส่อืมลิ้นฟ้า อืม อืม อ้ายเผ็ด <coughs> เอาไปสู้สู้ต่อ ของแซ่บ นี่ค่ะ อืม โอ้ย อืม แซ่บ อันนี้ขาบ้านเอง ขาแม่ปลูกไว้ <coughs> พี่สาวมาให้ แซ่บ สด สดน้ำซุปแก้เผ็ดก่อนเด้อค่ะโอ้ยเผ็ด โอ้ย อืม อืม วันนี้พักหลาย แล้วเป็นไรอ่ะ อุ้ยเผ็ด อืม หวาน หวานค่ะ เหมือนบ้านเอง เหมือนฝรั่ง อืม เผ็ด แต่แซ่บแต่อร่อยค่ะ ลาบเป็ด ลิ้นฟ้าเด้อค่ะ สูตรสาวเรณู <laughs> ต้องเก็บไว้ก่อน สูตรสาวเรณู โอเคเด้อค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตาม สาวเรณู ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ กด กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่ง <laughs> เพื่อที่ จะได้เป็นกำลังใจคลิปหน้าเนาะค่ะ ที่ได้แบบเป็นกำลังใจให้สาวเรณูเงี้ยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเด้อค่ะ สาวเรณูโคราชเด้อจ้ะ ไปแล้วอิ่ม ตอนเย็น รอบเย็นค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ